อ๋อเขารู้แล้วว่าหลังอ่ะพี่เขาอาจจะเทน้ำผลไม้ใส่แก้ว Slurpee แล้วก็ไปแช่ไงมันจะได้กินง่ายๆ
เออใช่
โอ้ยเบื่อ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 
เบื่อคู่นี้เหรอ
เบื่อสองคนนี้มากเลยคือคู่ตัวเองก็อยู่นี่แต่ไม่คุยเลย
ก็เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่คุยเลยพูดเลย
ก็เนี่ย เขาว่างหัวใจก็ หัวใจ
ไอ้ยะไอ้ยะ
บาปเลย
เอาไอ้ภูบอก
หัวใจ
อะไรเว้ยน่ารักเนาะ น่ารักเนาะ
หัวใจด้วย
วาดอะวาด
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
ห้ามลบนะห้ามลบนะ
ลบเอาสีแดงดีกว่า
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะ รู้ไหมกับเธอนะเราไม่กล้าคิด
เนี่ย แล้วมึงไหม
เพราะ อุ้ย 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 โอ้เอ้ยไม่ใช่มัน เราคิดดู